หนึ่งหน่วยงานหนึ่งความดี โรงพยาบาลแพร่ โครงการเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ จากการสังเกตสภาพแวดล้อมภายในโรงพยาบาล พวกเราพบว่ายังมีปัญหาเกี่ยวกับการแยกขยะไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะขวดพลาสติกต่างๆ มีการถูกทิ้งโดยที่ยังมีน้ำค้างอยู่ในขวด ทำให้เพิ่มน้ำหนักของขยะที่ต้องกำจัด จากการปรึกษากันภายในกลุ่ม มีการค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับขยะพบว่า แก้วพลาสติกที่แข็งสามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตขาเทียมได้ ทางกลุ่มจึงได้คิดโครงการเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ขึ้น โดยได้ระดมความคิด กำหนดกิจกรรมที่ทำการรณรงค์การแยกขยะดังนี้ จัดทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ติดตามหน่วยงาน หน้าห้องประชุม บริเวณที่ทิ้งขยะ จัดทำภาพพับหน้าจอคอมพิวเตอร์ รณรงค์การเทน้ำก่อนทิ้งขวด ให้ฝ่ายโสตช่วยเปิดเมื่อพักเบรก ประชาสัมพันธ์โครงการ รณรงค์การเก็บแก้วพลาสติกแข็งเพื่อบริจาคทำขาเทียม และการเทน้ำออกจากขวดก่อนทิ้งทุกครั้ง ร่วมโปรโมทโครงการในงานมหกรรมคุณภาพของโรงพยาบาลแพร่ ปัญหาและอุปสรรคของการดำเนินการ หนึ่ง ขาดงบประมาณซื้อตะกร้าสำหรับใส่แก้วพลาสติกและถังเทน้ำทิ้ง สอง ความต้องการแก้วที่จะนำไปผลิตขาเทียมมีน้อย สาม ขาดคนจัดการขยะที่คัดแยกแก้วพลาสติกใช้แล้ว สี่ เจ้าหน้าที่และประชาชนทั่วไปยังขาดความรู้ความเข้าใจการคัดแยกและการจัดการขยะ พร้อมทั้งกำหนดเวลาในการมาเก็บแก้ว ได้มีการติดตามประเมินผลโดยการติดตามเก็บแก้วจากหน่วยงานต่างๆ พร้อมทั้งมีของรางวัลตอบแทน จากนั้นทางกลุ่มได้นำแก้วบางส่วนไปบริจาคให้กับแผนกกายอุปกรณ์ ทางกลุ่มได้ทดลองทำกิจกรรมและนำเสนอต่อข้อคณะกรรมการและผู้บริหาร พบว่าโรงพยาบาลแพร่สามารถผลิตขาเทียมได้ปริมาณน้อย ทำให้อาจใช้ประโยชน์จากแก้วที่เก็บมาได้ไม่หมด อาจทำให้ขยะล้น ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการบริหารได้ให้คำแนะนำในการจัดเก็บ โดยให้ทิ้งแก้วลงในขยะรีไซเคิล แล้วให้ฝ่ายคัดแยกขยะ แยกแก้วที่มีคุณภาพดี ส่งต่อให้แผนกกายอุปกรณ์ตามความต้องการ จากการดำเนินการโครงการพบว่าเจ้าหน้าที่มีความตื่นตัวในการคัดแยกขยะพลาสติก การเทน้ำจากขวดก่อนทิ้ง แก้วที่เก็บไว้ บางหอผู้ป่วยนำมาทำความสะอาด และใช้ประโยชน์กับผู้ป่วยได้ เช่น นำไปใช้เป็นภาชนะในการผสมยา จัดไว้ให้สำหรับผู้ป่วยที่ไม่ได้เตรียมแก้วมาขณะนอนโรงพยาบาล นอกจากนี้เมื่อเราเก็บแก้วได้จำนวนมาก อาจนำแก้วไปบริจาคเพื่อทำขาเทียมของหน่วยงานอื่นอีกต่อไป